เรื่องของการไปนรกหรือไปสวรรค์เนี่ยต่างคนต่างต้องรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง ผมเนี่ยมีแฟนรายการได้ถาม ผมก็พยายามจะใช้วิธีการที่จะแนะนำพี่น้องของเราเนี่ยให้ไปสู่การแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการที่ดีที่สุด ด้วยวิธีการที่ได้รับผลบุญ ด้วยวิธีการที่จะไม่สูญเสียความดี และหลายครั้งต้องยอมรับ ผมต้องแนะนำให้อดทนนะครับ อดทนก่อนอดทน แล้วอัลลอฮ์จะรัก อัลลอฮ์จะเมตตา บางท่านบอกบางทีมันก็เป็นเรื่องของคู่ชีวิตด้วยนะบาง จะทำยังไงดี ผมได้ดูแล้วเนี่ย คือสามีเนี่ยอาจจะไม่ดีหนึ่งเรื่อง แต่เขาก็ยังส่งเสียนะฟะก็แล้วก็มีลูกด้วยกัน แฟนรายการก็ถามว่าบางแล้วอย่างนี้จะให้หนูทำยังไง หนูก็ต้องใช้คำพูดที่ไม่ดีตอบโต้กลับ เดี๋ยวมันก็เป็นบาป ผมก็บอกว่าต้องไม่ตอบโต้สิ เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม สุดท้ายเนี่ยเรื่องของการไปนรกหรือไปสวรรค์เนี่ยต่างคนต่างต้องรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง ดังนั้นหน้าที่ของเราคือดีอย่างเดียว เราต้องเป็นคนดีอย่างเดียว อย่าให้ความไม่ดีของใครเนี่ยมาทำให้เราเป็นผู้เสียหายไปด้วย และโดยเฉพาะในครอบครัวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมคือดูอาให้กับเขาด้วย ดูอาให้กับคู่ชีวิตที่กำลังหลงทางด้วย